การแช่น้ำแข็งแบบ Wim Hof Method ไม่ใช่เฮ้ยฉันจะแช่ได้กี่นาทีฉันจะอยู่ได้แบบนานเท่าไหร่เราจะแช่แค่0
อืม
องศาแค่2 นาทีในการศึกษา2 นาทีเราได้รับประโยชน์หมดแล้วทั้งร่างกายจิตใจเราได้รับหมดแล้วค่ะ
เกินมาจากนั้นก็คือ
เสี่ยง เราจะไม่คิดถึงเรื่องอื่นเราจะไม่สนใจเรื่องอื่น
มันก็ไม่น่าจะคิดได้นะมันคิดไม่ออกอะนะ <laughs>
แต่ว่าพอในนั้น0 องศาหัวทุกคนจะไปที่อื่นหมดเลย
จริงเหรอ
จริงคือบางคนแบบเฮ้ยลืมปิดแก๊สที่บ้านหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือมันจะอยากจะคิดไปเรื่องอื่นทันที
เออแปลก
เพราะว่าการหายใจเราจะหายใจเข้าออกเงี้ย30 ลมหายใจแล้วเราก็จะกลั้นหายใจแล้วเราก็จะฟื้นลมหายใจตอนที่เราหายใจแบบเนี้ยคุณชมคิดว่าตอนไหนที่เรามีออกซิเจนในเซลล์ของเราน้อยที่สุด
ตอนกั้นหายใจ
ใช่ไหมทุกคนจะคิดว่าแบบเวลาที่เรากลั้นหายใจเราจะไม่มีออกซิเจนไปเลี้ยง
<laughs>
<laughs> ถูกแต่ว่าไม่ใช่ตอนที่เรากลั้นหายใจเป็นตอนที่ออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ในร่างกายได้ดีที่สุด
เพราะอะไรอ่ะ